We love you. Thank you.
เอาละก่อนที่จะไปนะครับเนื่องจากว่า วันนี้วันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ โชกุนก็จะมีอะไรจะพูดกับทุกคนหน่อยครับ
ครับครับผมก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีนี้ของทาง PROXIE เหมือนกันกับการขึ้นงานในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณไอคอนสยามมากๆนะครับผมที่
สยามทุกท่านเนี่ยพูดคำว่า PROXIE พร้อมๆกันนะครับ So we're gonna say ayo and then you guys Please say PROXIE, okay?
Can you do that?
Okay, please do together. Three, two, one. Ayo!
จริง
Thank you for your hard work.
เอาทุกคนมาหนึ่งสองสาม สอง ทุกคนสามสองหนึ่ง สอง 一二三 สอง 一二三 สอง 하나 둘 셋 สอง ว้าว
หลากหลายภาษาครบยัง
ครบแล้ว ต่อไปก็เป็น
วิดีโอครับผม ก็คือเดี๋ยวพวกเรานะครับจะพูด
ความดูดีไม่อยู่ที่ภายนอกอยู่ในนี้
อ่าลองดูลองดูลองดู
เฮ้ยจาน
อ่าอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่หล่อแต่เช็ค เฮ้ยผมลงไป ขอบคุณทุกคนที่กรี๊ดเป็นกำลังใจให้นะครับ ถึงแม้มันจะได้ไม่ได้เท่ขนาดนั้น
คือเรียกได้ว่าเป็นความหวังที่มีแต่ว่าปีหน้าเอาใหม่แล้วกัน
ไหนๆก็มีคำ
ปีหน้าใหม่หมายความว่าไงปีหน้าใหม่ เฮ้ยเอาเอาเพื่อนขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
เฮ้ยผมดูมันเตรียมมาผมเตรียมมา ขอร้องรอบสุดท้ายปีนี้รอบสุดท้าย
โอเคโอเคผมมีมุกมาฝากทุกคนในช่วงเดือนเดือนธันวาคม
อ่ะ เอาเลยครับน้องลี
ถึงเดือนธันวาจะเป็นเดือนสุดท้ายของปี แต่เธอคนดีคือคนสุดท้ายของใจนะครับ
Three
เฮ้ยพี่เรตติ้งเขามา
มีถอดเอียม
พี่เรตติ้งมา
มีคนกรี๊ดโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณทุกคนมากครับ
แปลว่ามุกยังใช้ได้อยู่ครับ
เอาล่ะแล้วหลายคนอาจจะสงสัยนะทำไม PROXIE มันเดินกันไปเดินกันมาไม่หยุดเลย
สแกนหรือยังแกะดีนะแกะดี
บอกว่าเหลืออยู่แปดเส้น
ยังไงครับทุกคนชอบไหมครับ ยังมีเสียงอยู่ไหม
มี โพลิส โพลิสไหมคะ เออไม่มีเสียงใช้โพลิสได้นะคะ ไม่มีคนชอบใจ มีคนชอบใจเราด้วย
ไม่เราต้องใช้ช่วงชุลมุน ช่วง quiet time อ่ะ
ครับ สามเพลงที่เราได้ไปเมื่อกี้นะครับชื่อเพลงชวน ครับผม แล้วก็เป็นเพลงเมื่อกี้นะครับชื่อเพลง
ขอโทษนะคะ
ก็สามารถ